อาการมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย <laughs>
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ ไปทะเลาะกันตอนไหน
หรือว่า มีทะเลาะเหรอเขาคิดว่าเราอันนี้หรือเปล่าเราไม่เราซ้อมไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
มี
หรือว่าไม่ใช่เรา
ฮะ
เป็นคนอื่นหรือเปล่า
ฮะ คนอื่นหรือเรา
อืม
เราต้องไปดูไหมอ่ะ
แปลกๆ <laughs> ให้ตาย
เราต้องไปดูไหมอะอันนี้น่ะ ถ้าปกครองคือเดี๋ยวหนูรีบไปได้ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวหนูไปอันนั้นให้เดี๋ยวหนูไปดูให้แป๊บนึง
โอเคได้เลย อืมอืมอืม
จะวิ่งไปด้วยกันหรือเปล่า
เออได้สิ
โอเคไปงั้นหนูวิ่งนะตามมานะ สาม สองหนึ่งวิ่ง
อย่างนอดิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทะเลาะวิวาทกันที่ฮอกมีดทะเลาะวิวาทอะไร เขามีขอใช้สถานที่อยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอาเร็วๆดิ เออ โอ้ยเบบีฉันไปแล้วด้วยซ้ำ
เอะ ว่าชุด
แปลกๆ เกิดอะไรกับหัวใจ
อืม
ต้องถามวันนี้วันนี้จะ
อยากจะไปดู
ไปหรือเปล่า
อยากจะไปดู
ไว้เจอกันค่ะไปใส่กัน
ไว้เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยตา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 ย โอ้ย ขอบคุณสำหรับ sub ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการสมัคร sub ครับผม ถ้าใครที่สมัคร sub แล้วทุกคนอย่าลืมไปแบบ ยืนยันตัวตนนะจะได้ยศ จะได้ให้ยศแบบว่า บุคคลในดิสนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นหนอ ไปทะเลาะวิวาทกัน
น่าจะไม่กลับมาขายแล้วนะ
ไอ้แก้ว
เลยแต่มาฟังได้แหละมั้งใช่ว่าคนเยอะขนาดนี้
มาขนาดนี้ก็ต้องฟังแล้วล่ะไหมคะ
บอกเลยนะว่าเรื่องนี้น่ะสุดยอดของความมันมหากาฬ
เอ๊ะ
ตายจริง
หนูอยากใส่ใจเลยค่ะ
ใส่ใจนะ
พอรู้รายละเอียดไหมนะ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีค่ะรุ่นพี่
ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าปวดหัวน่ะเด็กทุกบ้านแบบว่า
สลิธีรินกับกริฟฟินดอร์เหรอคะ
เด็กเด็กทุกบ้านมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยนะเรื่องนี้
ฮะ
ห้องพิจารณาคดี
ว่าจีน
แค่คุณเข้าไปหรือเปล่า
จีนมารับชมการถ่ายทอดสด
สังเกต
ถ่ายทอดสดอะไร
เปลี่ยนไปถงอาหารดูไหมคะ
ไม่มีถ่ายทอดสดอะไรทั้งนั้น เป็นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหยุดเรื่องจริงตรงนี้
ตายจริง
เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรปะวะทำไม พูดแบบติดยิ้มอะ มาดึกจัง
แบบว่าเราควรชิดมุมหรือเปล่านะ
ผิดพลาดทางเทคนิค
สวัสดี
สวัสดีคริส
จริงๆแล้วมันควรจะเป็นอีกแบบนึงแต่มันมาเป็นอีกแบบนึงซะงั้น
ไม่เคยเห็นคนเยอะที่หน้าปกครอง ห้องปกครองเลย
เธอระวังติดเชื้อแบบว่า
ฉันว่าถัดจากปราสาทบำบัดเขาต้องสร้างปราสาทห้องพิจารณาคดี
โมวิวหุบปาก
เกิดอะไรขึ้น
แปะตบปาก
เฮ้ย รู้หรือเปล่าว่า คือพวกมนุษย์หมาป่าหรือไลแคนก็มีเชื้อไลแคนโทปีใช่ไหมเปาโลก็มีเป็นเปาโลโทปีเป็นเชื้อไอ้ดำ
ไม่ที่ scary อ่ะน่ากลัว
ใช่น่ากลัวมาก
ฉันจะถอดคอนเวิร์ตแปะฉันไปชุบน้ำแล้วมาตีกันจริงๆ
ดูสิดูเนี่ยเขาจะเผยแพร่ความดำจากรองเท้าของเขา
บอกว่าตรงฮอกมิดมีแต่ บ้านเธอหรือเปล่า
วันนี้มีแต่เมื่อวานไม่แน่ใจ
อ๋อมันเป็นเรื่องของเมื่อวานเหรออ๋อสวัสดี
เห็นพี่โลอิสบอกว่า
คิดถึงเธอจังเลยไม่ได้เจอนาน
วันนี้มีแต่
ใช่หนูไม่เจอพี่
ไม่คิดถึงผมด้วยซ้ำ
โอ้คิดถึงปีเตอร์ก็คิดถึงคิดถึงทุกคน
มิเชลมากกว่าไมเคิล
ปีเตอร์ไหนอะ
ไหนอะปีเตอร์
โอ้ไมเคิลขอโทษทีพูดผิด
โอ้น้อยอ่ะไม่คุยด้วยแล้วไม่คุยด้วย
พี่นิเลียบอกไปเลยว่าคิดถึงหนูมากกว่า
โอ้ฉันคิดถึงทั้งคู่ทั้งมิเชลทั้งไมเคิลเลย
อย่าไปตามเข้าใจไหม
ปีเตอร์ไม่ใช่เหรอตอนแรก
พูดผิดนะทำไมนายไม่ชื่อปีเตอร์ล่ะทำไมชื่อไมเคิล
พอแล้วปีเตอร์พอแล้วเยอะเกินไปแล้ว
เออนั่นแหละ
ดูดีชะมัดเลย
พูดผิดนิดหน่อยไมเคิล
ห้องพิจารณาคดีน่าจะไม่พอนะ
ฉันก็คิด
อือฮึใช่
ฉันเจอนายบ่อยกว่ามิเชล
แค่แบบว่า
ซิปมานะว่าเหมือนจะเป็น
ว่านัว
ระหว่างกริฟฟินดอร์กับบ้านฉันนะใช่
แน่เลย
ไม่รู้ไม่คุยกับพี่นิเลียอาทิตย์นึง
โอ้ยไมเคิลมันนานไปหรือเปล่าน่ะ
ใช่ฉันอยากใส่ใจคนใส่ใจ
ฉันก็อยาก
เดี๋ยว
ฉันมา
เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วน่ะเพราะว่า ไม่เจอด้วยซ้
ฉันวิ่งมาน่ะ
ไม่เอานะ
เราไม่น่าจะเห็น
คุยกันเถอะ
คนที่ต้องมา
ตรงนั้นน่ะ
ฟังอะที่เราจะฟัง
แล้วแบ่งกันก็เลยแบบว่าสงสัย
สรุปคือมันเกี่ยวกับ
มีเอกสารนะ
กับ ประลองเวทบ้านเราหรือเปล่า
อื่นนอกจากกลุ่มเรา
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวหรอก
ลองกับลองแบบว่า
น่าจะเป็นเรื่องของเมื่อวาน
เอ้า
ที่พี่ลุงอีทว่ะ
โรซี่อยู่ไหนอะได้ยินแต่เสียงอะ
อยู่ข้างๆรุ่นพี่น่ะ
อ๋อ
มีคนมาใส่ใจเยอะ
ขอโทษทีฉันไม่เห็นนะ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเจอนานเลยนะเฟลิก
ำซี่ปัดฝุ่นหน่อยสิ
ฉันใส่อะไรเต็มหมดแล้วก็ไม่รู้ในตัวฉัน
มีเอ๊ะไมเคิลอยู่ตรงนี้เหรอ
หายละ
อยู่
อยู่
แต่จริง
นี่นะ
เห็นแต่รุ่นพี่กับมิเชล
ไมเคิลน้องรักสู้ๆนะ
ก็ปกติไม่ค่อยอยู่ในสายตาใครอยู่แล้ว
โอ้ตายจริง
ตายจริงดึงดราม่า
ไม่หรอกนะนายอยู่ในสายตาฉัน
ฉันเห็นเธอเป็นไข่ต้มน่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันว่าแต่เรื่องนี้มันเป็นของเด็กทุกบ้าน
ก็แค่ชื่อไง แต่ว่าฉันเห็น
คือฉันไม่ได้ชื่อฉันด้วยซ้ำ
นาย ฉันรู้ว่านายคือไมเคิลฉันแค่พูดผิดเฉยๆเออ
อืม
คิดมากเลยเนาะมิเชลเนาะ
ไม่เคยคิดมากนะแต่จำจนวันตาย
ไม่มีคนด้วยซ้ำนะ
เอาหน้า
คือเราต้องเรียนรู้น่ะอย่างประวัติ
อะไรนะ
ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าเพิ่งโกรธอะไรฉันขนาดนั้น
ฉันจะมาเลื่อนกระจกมาแล้วฉันเหมือนเจอเพื่อนบ้านกริฟฟินดอร์ก็เลยแวะทักแป๊บนึงนะแล้วก็เหมือนประกาศขึ้นพอดีเนี่ย
ตาจะปูด
เพื่อนเหรอ
ใช่เพื่อน
ตาจะปูด ตาจะปูดแล้ว
ไปเหรอมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
หิวข้าวก็หิวบ่นแสบท้องอ่ะ
กล้าว่าคนอื่น
แสบท้องเพราะหิวเจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ไอ้ดองกี้คองเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บางทีเราอาจจะเข้าไม่ได้นะไม่แน่ใจเพราะว่าคนมันเยอะ
ไม่น่าได้อยู่แล้วเข้าไปก็คงโดนไล่ออกมาอยู่ดี
ใช่เจอกันทุกคนจันทร์สวัสดิ์ฉันต้องไปนอนแล้วนะ
จันทราสวัสดิ์นะทุกคน ไว้เจอกันนะ
มิเชลไมเคิลก็นอนดีๆลองตกเตียงเจอกัน
จันทราสวัสดิ์ไว้เจอกันมิเชลไมเคิล
คือแบบว่าตกลงมันเรื่องอะไร
จะคิดถึงพวกนายโอ้ <laughs> โรซี่ไม่ได้จะกลับบ้านกับฉันเหรอ
ไม่กลับ
โอเคงั้นจันทราสวัสดิ์โรซี่
สวัสดีค่ะรุ่นพี่
แม้ฉันจะไม่เห็นเธอแต่ว่าจันทราสวัสดิ์นะไว้เจอกันโอเคไว้เจอกัน <laughs> มองไม่เห็นใครเป็นเหตุ
สวัสดีครับด้วยพี่มาดริด
โอ้ยตายตาย
ดีครับ เราเข้าไปฟังได้ไหม
โอ้ยตายตายตาย <laughs> แค่นี้มันก็จะไม่รอดแล้วนะ ฉันกำลังวิ่งไป วายวายขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ในส่วนนี้ขอโทษนะคะ จะพยายามค่ะ จะพยายามไม่ชนค่ะ คือเข้าเขตแบบอะไรใหม่ๆอ่ะ ต้องทับ
ข้างในมันคือของอะไร
ไม่ใช่ต้องทับดิ ต้องไล่เวทยูไว้ตลอด <laughs> ไม่งั้น
ฉันเห็นเด็กผู้ชาย
เราจะไปชนเขา
เป็นเสื้อคลุมของฉันนะเหมือนฉันแต่ว่า
โดยที่ไม่ได้นัดหมาย ไหนเห็นไหมไม่เห็นอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นอบ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะขอบคุณครับ อย่าลืมไปยืนยันตัวตนในดิสด้วยนะทุกคน จะได้เจออะไรดีๆ <laughs> อะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น พูดอะไร <laughs> พูดไป พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย ขอบคุณที่สนับสนุนครับ โอ้ยโอ้ยปิง อืม
นานไหม
อืม สวัสดีครับทุกคน ชื่นใจ
โดเนทมา
โอ้ยขอบคุณ
ค่าหนม
ใจ
ขอบคุณ donate ครับขอบคุณ donate ครับ คุณ YH YH <laughs> ขอบคุณ donate ครับ ชื่นใจอีกที <laughs> จันทาสวัสดิ์ค่ะเบบีจุ๊ม <laughs> จับอะไร
จันทาสวัสดิ์เหมือนกันค่ะ จุ๊ม
<laughs> โอ้ เฮ้ย พิมพ์ถูกปะวะ อ๋อ พิมพ์ถูก เอ้า ยังอยู่หรือไม่ อ๋อ นี่ไงอยู่ หลับสบายละ <laughs> วันนี้ก็เก่งอีกแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ <laughs>
แสบคอมากเลยนะแบบว่า ต้องตะโกนพูดเยอะมากเลย
อ๋อ จะว่าไงดีล่ะ ฉันมีนะ <laughs> มีอะไรที่ทำให้เธออุ่นคอได้
อะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำชาไง
ไหนล่ะ
ใช่ ชาจากฉัน รับรองว่าเธอจะยิ้มทั้งวันเลย ชุ่มคอ
ชาอะไรอ่ะ
ชานิเลีย <laughs> ชานิเลีย สนใจไหม
ก็ถ้าพี่ให้มาหนูก็ต้องรับแหละ
ยิ้ม จริงๆแล้วแอบให้ทุกวัน
แอบเหรอ
โอ้ก็ไม่แอบ นี่ไง ชาจากฉัน
<laughs> แต่หนูคอแห้งจริงๆนะแบบว่าคอแห้งนะ
โอเค ขอกอดอีกที โอ้ฉันรู้แล้ว ฉันว่าฉันให้รางวัลคนเก่งดีกว่า
อือหือ
ฉันให้รางวัลคนเก่ง
อะไรเนี่ย
<laughs> รางวัลคนเก่ง ข้าจ้าไปที <coughs> จุบแก้มซ้าย จุบแก้มขวา นี่
อืม
เอาไปเลยสองรอบ
อืม
อืม อืม รางวัล คนเก่ง
อืม
คนเก่งของฉัน
อือหือ
อืม สมการดีไข่คุ้ม
ขอบคุณมากค่ะ
อือหือ
อืม
ไปนอนกันดีกว่า บอกลาผีๆเร็ว <laughs> มาแค่นี้ บ๊ายบายนะผีผีฝันดี
บาย
จันทราสวัสดิ์นะผีผี หลอดใหม่ใส่เบบีทำให้เป็นไง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะพี่แชททุกคน <laughs> ฝันดีครับฝันดีครับ <laughs> มาวันละนิด ฮะ เฮ้ยคนมันอิจฉาคนมีความรักก็งี้ นี่ไง ปิดจบซะเลย
อืม
บ๊ายบายทุกคน